Palm wow wow Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเข้าครัวนะคะ เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือหมูผัดไข่เค็ม ส่วนประกอบก็จะมี หมู ไข่เค็ม น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำปลา กระเทียม ซอสหอยนางรม พริกเผา หอมใหญ่ ต้นหอม พริกแดงหั่นนะคะ น้ำเปล่า น้ำมัน เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ ไข่แดงที่เราแยกเป็นสองส่วนนะคะ อันนี้ก็คือจะทำเป็นน้ำซอสผัดนะคะ อันนี้ก็คือจะใส่ลงไปกับหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำซอสผัดกันนะคะ ใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ พริกเผา น้ำปลาค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็ได้ที่แล้วนะคะ เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เจียวจนกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะพอหมูเริ่มสุกนะคะ ใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่แดงเค็มลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่พริกแดงลงไปค่ะ ต้นหอมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วดับไฟเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูผัดไข่เค็มยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ จะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ วันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ